ครับวันนี้นะครับก็มาถ่ายทำเป็น last look ก็จะมีแขกรับเชิญเป็นพี่พราวโอลิมรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ดีใจค่ะ ได้เจอแบบว่าเพื่อนๆรุ่นเดียวกัน
ใช่เป็นแบบว่าแฟนเพลงอยู่แล้วครับ
จริงเหรอ
ยังโสดโสดอยู่ทางนี้
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะดีใจที่น้องเกิดทัน
วันนี้สนุกมากๆค่ะ เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับพี่พราวนะคะ แล้วก็ได้ร่วมงานกับน้องโฟร์ทด้วยค่ะ ก็สนุกมากๆค่ะ ได้มาลองแบบ match เสื้อผ้าแปลกๆใหม่ๆดีค่ะ
ชอบลุคไหนบ้างครับ ของแม่ก็จีเนี่ยจะชอบเป็นลุคแบบว่าลุค airport ครับ ของแฮนน่าเนี่ยจะไปชอบเป็นลุคนี้เลย เพราะว่าเขาเหมือนเป็นแบบว่าเป็นบาร์บี้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มาดูกันได้นะครับที่ YouTube Lazada Thailand ครับ